มาเตียวรอนำทุกคนเซอร์ดูโดด ห่วยห่วยหอดสามหลังคาเลยทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคน กับบรรยากาศยามแลงๆ มื้อนี้อ่านะเป็นเป็นผู้เลี้ยงโง่อัตราหนึ่งทุกคน <laughs> เลี้ยงโง่อยู่โซนแล้วก็เอ็ดเวโซนไปนำทุกคน แล้วก็เลี้ยงโง่ไปนำปล่อยโง่ตามโซนให้มันกินหญ้าแบบเพื่อมันแปะให้นะแล้วก็ต่างเลี้ยงโง่ไปนำเลย แล้วก็เฮาก็ไม่ได้ใช้เวลาไปตัดหญ้าทุกคนงูกินจะได้ก็มันก็เบิดมันก็แปนเบิดเลยหญ้าตามนี้ กินอิ่มบ่ได้ แล้วก็ มานั่งมานอนคุณตัวน้อยๆแห้งนอนเลยตัวน้อยๆนะ ตุ้ยคักอะไรทุกคน เพิ่นกินอิ่ม กินเบิดมื้อเลยทุกคนปล่อยแต่เช้าจะเท่าค่ำเลย อ่ะไปเลยได้คุณ มามาพักผ่อนหย่อนกายหน่อยหนึงแล้วก็ไปกินต่อ แบบโง่นี่สบายนะทุกคนเนาะกินหญ้าแล้วแล้วทุกคนเลย ไม่ต้องไปใช้เวลา หานั่นหานี่คือคนเห่า เกิดเป็นมือตื่นมาแล้วกินแต่หญ้านี่แล้ว บรรยากาศยามแรงๆทุกคน กับยูโฮยูโซนคือเก่า อยู่เทงหนากระต๊อบน้อย เทงให้ เทงสวน กับลูกกับเต้ากับครอบครัว บรรยากาศดีขนาดเลยทุกคน มาเด้อทุกคนเด้อมาเอ็ดกินกินข้าวนำกัน กับบรรยากาศยามแลงๆมื้อนี้สาวผู้ไทยจะมาแกงหน่อไม้สู่กินทุกคน แกงหน่อไม้กินยามแลง <laughs> ไม่ได้เปิดกิน หาผักหักหน่อไม้นี่แหละอยู่โฮอยู่โซนทุกคนเลย คันว่าเฮาจะซื้อของกินกะมันแพงอะนะ ไม่ได้เงินซื้อทุกคนเลย มีแต่หาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละ ได้เปิดก็กินไป มื้อนี้สาวผู้ไทยจะมาแกงหน่อไม้สู่กิน หอยกะจีเมื่อกี้นี่กะ กินไปแล้วทุกคนเลย จีหอยมื้อค่ำก็อย่าห้างมหอยอีก หอยเซรีนะกินคู่มือก็มีเบอร์ทุกคนเลย มื้อนี้สาวไทยจะมาแกงหน่อไม้ เลี้ยงน้อง แกงไม่ได้เลยทุกคนเลยแกงดงหนึ่งช่องดงแกงพอได้แบบถ้วยน้อยหนึ่งถ้วยหนึ่งค่ะนะ พอคันชุบทำแกงได้แหละมันกินมีมืดหรือว่าหนึ่งนั้นช่องหมากอะแกงได้มันไม่แซ่บทุกคนเลย แกงน้อยหนึ่ง แกงพอได้ถ้วยหนึ่งกินค่ะนะ แกงหน่อไม้ซองโด่ง <laughs> หน่อไม้มันอยู่แคมโซนทุกคนสาวไทยค้างหม้อไว้เลยกะ ไปเอาหน่อไม้มา พอดีหม้อพด ทุกคนมาอื้อนะอยู่ในโซนของยาชาวผู้ไทย เป็นตาแพงบ่ น้อยแหงเลย แต่ว่าแก่เลยทุกคนน้อยซื่อๆฮะน้อยแก่ เบิ่งขาเบิ่งทางโกงมัน ขามันน้อย มันซื้อแกงหน่อไม้ ดูสาวผู้ไทยมักมาอื้อนี่ น้ำยานางสาวไทยกับปนกับข้าวเบือเลยทุกคน น้ำยานางเข้มข้น เคี่ยวค่ะเลย แกงแบบบ้านนอกบ้านนาทุกคนเลยแกงแบบอันได้ได้สำเร็จกับเสื้อสนั้นฮะนะเฮาอยู่ให้อยู่โซนกินเปิ้กระแซบทุกคนเลย ได้เปิ้กระเสื้ออันนั้นใส่เท่าที่มีฮะนะ ได้ซื้อเกลือปิ้งหนู แล้วก็ซื้อมาเตียวรอนำทุกคนซื้อดูโดด เราต้องมันขลุ่นมันดุๆเลยทุกคนเพราะว่าเขาเสือเขาเบื่อเด้ยันเขาเบื่อมันติดหม้อ ขาดไม่ได้ก็คือปลาแดะทุกคนค่ะแกงหน่อไม้ ปลาละ โหจะเอ็ดเปิดหน่อยแล้วสบายดีนะลูก <laughs> เอ็ดเปิร์นะเอาเปิร์ของขอนะ ฮะ
เอซีแป้งแป้ง
ฝุ่นอาย สบายดีนะลูก
สบายดี
<laughs> นอนโซนไปได้เลยนอนโซน
แต่หนู
ม่วนอยู่บ่
มอน อยู่เฮิน
นอนหลับฟันดีอยู่บ่
ฟันดีอยู่กับเราตื่นมาจำไม่ได้
ฟันดี อ่าเบิ่งผู้นี้ เกือบโบก
กระโปรงเนี่ย เกือบของแท้
ถือกระโบกมัดมือ เป็นคนโชนคนป่าเลย
อืม อ้าว
โอ้ได้กระไผ่เน็บธง
ไข่ไข่ไข่
กระไผ่ก็กระไผ่ตายแล้ว
ตุย อยากกินมา
จะกินจะนายก้อนลูก ลูกสาวไทยนะ มีดีแต่เอ็ดกินได้ทุกคน
อยากกิน
กินได้เบิดทุกอย่างแล้วก็เวลาเขาเอ็ดกินนี่
อยากกิน
เขานะจะเยอะกินกว่าชาวผู้ไทยผู้เอ็ดอีก เอ็ดยังทันได้แล้วอยากกินอยากกินก่อนเลยเอ็ดเพื่อกระยาทุกคน
อยากกินมา
ถ้ามันสุกก็ละลอยมันยังมีสุกหรือแป๊บหนึ่ง
อยาก กิน
จากนั้นมันก็สุกแล้ว
แต่มันก็สุก
เดี๋ยวสุกแล้ว
แต่ก็สุก
แกงเขาก็สุกแล้วทุกคน เสิร์ฟผักเสิร์ฟหญ้าลงไปเสิร์ฟผักเน่าหรือว่าผัก ผักข่าบอกผักเน่า แล้วก็ผักขะแยง ผักอีตู หอมห่วยห่วยหอดซ้ำลังขาเลยทุกคน
ยายเบอร์มา เบอร์ เบอร์นะ
แกงหน่อไม้
ทำไมวะ
กินบ่
กิน ไอ้เบอร์นะ เบอร์ก่อน
ฮ้อน มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำกัน
อื ม
สาแม่ลูกบ่าวได้เพิ่น ไปหาเลาะอยู่พุ่นยังไม่มา สาแม่ลูกกินข้าวก่อนตักกินก่อน
กินมัน
โอ้
เจ๊จ่า ยิงปืนป่ะนะ
ได้แล้วปะจักพอจะได้แล้ว
พอยากไปเอาบ่แล้วป่ะ
อ่ะกินกิน
อืมเหม็นมา
เก็บข้าวลูก อืม
อืม
เอาข้าวนี่กินข้าวเก็บข้าวลูก กินกินกินแล้วเฮาไปอยู่มุ้งเนอะยุงครบเนอะ